ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล เจ็ด คน โคราชชาติพัฒนาคัพ ของอำเภอสีคิ้วนะครับ ซึ่งคุณวรพจน์ บุญจันทึก ได้เป็นผู้ริเริ่มในการให้มีการจัดการแข่งขันขึ้น แล้วก็ได้ติดต่อขอขอถ้วยรางวัลของผมนะครับ เพื่อที่จะมอบให้กับผู้ชนะ ผมก็มีความยินดีนะครับที่จะได้มอบถ้วยรางวัลไว้ให้ เพราะว่าอยากให้กีฬาเนี่ย นะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ อยากให้เยาวชนทุกคนได้มีกีฬาอยู่ในหัวใจนะครับ สมัยก่อนเราคงเคยได้ยินนะครับ เราใช้คำว่ากีฬาต้านภัยยาเสพติดนะครับ จริงๆเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้ได้ แต่ว่าวันนี้กีฬาก็มีความหมายมากกว่านั้นแล้วว่านอกจากการต้านภัยยาเสพติดแล้วเนี่ย วันนี้เยาวชนเราก็ มีวิถีชีวิตหลายๆอย่างนะครับ ทั้งการเรียนบางทีก็อยู่กับจอคอมพิวเตอร์ อยู่กับโลกออนไลน์ อยู่กับอะไรหลายๆอย่างเนี่ย บางทีมันก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย เกี่ยวกับสมาธิ นะครับ เกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่าง ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดเยาวชน จัดเวลาให้ดีนะครับ ว่าในในตารางชีวิตของเราเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เท่าไหร่ โรงเรียนเท่าไหร่ เรียนหนังสือเท่าไหร่ นะจอคอมพิวเตอร์เท่าไหร่ ออกกำลังกายเท่าไหร่เนี่ย มันจะทำให้เรา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีสมาธิที่ดี แล้วก็สำคัญที่สุดกีฬาเนี่ย เป็นพื้นฐานในการสร้างคน เพราะกีฬาเนี่ยทำให้คนที่เล่นกีฬาเนี่ย จะมีสุขภาพแข็งแรงโดยพื้นฐาน แล้วก็มีจิตใจเป็นนักกีฬา นะครับ เหมือนกับว่าแพ้ก็รู้จักแพ้ ชนะก็รู้จักชนะ ก็คือชนะแล้วก็หมายความรู้จักชนะคือชนะแล้วก็ ดูแลผู้แพ้ ชนะแล้วก็ต้องฟิตซ้อมต่อเพื่อป้องกันแชมป์ แพ้รู้จักแพ้คือแพ้ก็ยอมรับกติกา แพ้ก็ฝึกซ้อมใหม่ ต่อสู้อดทน เพื่อจะได้เป็นผู้ชนะ นะครับ หลักของกีฬาเนี่ยชนะรู้จักชนะ แพ้แล้วก็รู้จักแพ้ และกีฬาเนี่ยสอนให้มีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเวิร์กอย่างฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ย ถ้าต่างคนต่างเตะต่างคนต่างเล่นไม่มีทางชนะ แต่ถ้ารู้กันเป็นทีมเวิร์กกันทั้งเจ็ดคนเนี่ย ชนะ ฉะนั้นทีมที่จะชนะเลิศผมไม่ทราบทีมไหนนะ ทีมนั้นน่ะคือทีมที่มีทีมเวิร์กดีที่สุด ก็คือเจ็ดคนเล่นเข้าขากันเป็นทีม มีความสามัคคีกัน ฉะนั้นกีฬาก็จะสอนให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักการทำงานเป็นทีมเวิร์ก นะครับ และอย่างหนึ่งเนี่ยกีฬาเนี่ยจะสอนให้เราเหมือนกับเขาเรียกอะไรมีสปิริตอะ คำว่ามีสปิริตเนี่ยสำคัญนะครับ ก็คือการรู้จักแพ้ รู้จักชนะ การรู้จักการให้อภัย ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับพื้นฐานของกีฬาเนี่ย เขาถึงบอกกีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ ฉะนั้นเด็กๆนักเรียนเนี่ยนอกจากมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีเรื่องคอมพิวเตอร์ เรื่องโลกโซเชียลแล้วเรื่อง วิชาการแล้วเนี่ยต้องมีกีฬาควบคู่กันไป ถึงจะเป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์เป็นผู้ที่มีความพร้อม ที่จะเป็นอนาคต ให้กับประเทศได้นะครับแล้วก็ คนเล่นกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเยอะนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี ไม่เอาเปรียบคน นะครับแล้วก็ยอมรับผลยอมรับกติกา กรรมการว่าไงว่าอย่างนั้นกติกาว่าไงว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราอยู่ในสังคมได้ ประเทศชาติก็จะอยู่ได้อย่างสงบด้วยถ้าทุกคน เล่นกีฬาใครไม่เล่นก็เชียร์กีฬาใครไม่เชียร์ก็ดูอย่างน้อยก็ให้มีกีฬาอยู่ในหัวใจนะครับฉะนั้นผมเนี่ยส่วนตัวผมก็ส่งเสริมเรื่องกีฬามากๆนะครับอย่างคุณหมอนรัตน์ก็ทำฟุตบอลทีมสวัสดิ์แคทนะถ้าคนติดตามนครราชสีมาสวัสดิ์แคท นี่ก็ฤดูกาลใหม่ก็แข่งไปแล้วสองนัด นัดแรกก็แพ้บุรีรัมย์ สองหนึ่ง นัดที่สองก็ชนะประจวบ หนึ่งศูนย์ เดี๋ยววันอาทิตย์วันอาทิตย์นี้ใช่ไหมนัดที่สามเจอเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ ลุ้นกันหน่อยเชียร์กันหน่อยเพราะเป็นทีมของคนโคราช นะครับอย่างเนี้ยชาติพัฒนาครับเจ็ดคนเนี่ย อีกหน่อยใครเล่นเก่งๆก็พัฒนาขึ้นไป อย่าง ทีมโคราชสวัสดิ์แคทเนี่ยเขาก็จะมี โรงเรียนสอนฟุตบอลเขาเรียก academy สอนเด็กๆแปดขวบสิบขวบสิบสองขวบสิบสี่ขวบสิบหกขวบสิบแปดขวบยันยี่สิบขวบแล้วใครเก่งๆเนี่ยก็ต่อไปก็จะเล่นเป็นอาชีพก็มาเล่นอยู่ในทีม ฟุตบอลนะครับของโคราชได้หรือจะไม่เล่นในทีมโคราชจะไปเล่นให้ทีมอื่นๆก็ได้นะครับงั้นกีฬาก็เป็นอาชีพได้ด้วยฉะนั้นกีฬาเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีดีทุกอย่างดีทุกเรื่อง นะครับก็ขอให้ทุกคนมีกีฬาในหัวใจและบ้านเมืองของเราก็จะเจริญนะครับผมขอขอบคุณนะครับขอขอขอบคุณคุณวรพจน์บุญจันทึกที่ได้เป็นผู้ริเริ่มโครงการดีๆนะครับเพื่อสร้างเยาวชนให้กับอำเภอสีคิ้วก็ขอให้โครงการประสบความสำเร็จและขอให้เด็กๆนักกีฬาทุกคนนะครับตั้งใจแข่งขัน นะครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสุขภาพจิตใจของเราต้องเป็นนักกีฬาให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขอกระทำพิธีเปิดการแข่งขันโคราชชาติพัฒนาครับ